คุณผู้ชมคะกรณีที่สังคมตั้งคำถามว่าตอนนี้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างตำรวจเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ประชาชนหรือผู้มีอิทธิพลกันแน่นะคะวันนี้คุณเสถียรนะคะไปพูดคุยกับพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะคะนายกสมาคมตำรวจท่านจะมองประเด็นนี้ว่าอย่างไรไปติดตามได้จากสัมภาษณ์พิเศษค่ะ
หลายคนเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวงการตำรวจถึงเวลาต้องชำระสะสางทำไมวงการตำรวจอยู่ใต้เงาของผู้มีบารมี หรือผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นจน ไม่สามารถจัดการอะไรได้วันนี้ผมคุยกับนายกสมาคมตำรวจนะครับพลตำรวจเอกวินัยทองสองสวัสดีท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกับวินัยเพราะว่าคุณวินัยจริงๆแล้ว เคยมีประสบการณ์
ครับ
สู้กับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น
ครับ
และทุกวันนี้ก็สอนน้องๆเรื่องหลักการในการต่อสู้กับพวกมาเฟียพวกผู้มีอิทธิพล
ใช่ครับ ครับ
เห็นข่าวนี้แล้วเอาข่าวกำนันนกเนี่ยมันเกิด เหตุที่คนก็รู้สึกสะเทือนใจ
ครับ
ในฐานะที่เคยชนกับเรื่องพวกนี้มาเนี่ยรู้สึกไงกับเรื่องนี้
คือผมก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับ เพราะว่าเห็นสภาพแล้วเนี่ย แต่เรื่องนี้เนี่ยคือหลายส่วนหลายคนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้ว
ครับ
ผมก็จะขออนุญาตที่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ขณะนี้ในทางคดีเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปในแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามผิดตามถูกนะครับ
ครับ คุณวินัยเคยอยู่ในพื้นที่แล้วเคยต้องเจอกับพวกผู้มีอิทธิพลตัวจริงๆเลย
เจอครับคือ
ตอนนั้นทำยังไงฮะเส้นแบ่งระหว่างเฮ้ยเขาก็เป็นคนในพื้นที่เป็นผู้ใหญ่
ครับ
กับเราต้องทำตามกฎหมาย
ครับ คือ ขณะนี้ผู้มีบารมีกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันมีเส้นนิดหนึ่ง คือทุกคนเนี่ย หนึ่งต้องเป็นคนที่ได้รับ การยกย่องนับถือนับหน้าถือตา
ครับ
จะเห็นว่างานวันเกิดบางคนเนี่ยคนเป็นพันนะครับ
อ่า
เพราะนั้นคนที่ยกย่องนับถือเนี่ย ถ้าไปทำความดีแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงในการจัดการกับปัญหาเนี่ยพวกนี้ก็เป็นผู้มีบารมีในท้องถิ่นนะ
ครับ
คนยกย่องนับถือ
อ่า
แต่อีกพวกหนึ่งคือ ยกย่องนับถือเหมือนกัน แต่มีปัญหาแล้วเนี่ยใช้วิธีการรุนแรงเข้าไปจัดการในการ คนขัดผลประโยชน์ คือหรือว่าคนไม่เห็นด้วยไม่อะไรต่างๆหรือเป็นคู่แข่งทางการเมือง
ครับ
ถ้าใช้ความรุนแรงในการเข้าไปจัดการกับปัญหาพวกนี้เนี่ยเขาเรียกผู้มีอิทธิพล
จะข้ามเส้นผู้มีบารมีอะ
ข้ามเส้นผู้มีบารมีไป
ตอนที่เคยทำเนี่ยมันต้องทำยังไงในการที่ให้ลูกน้องเขามั่นใจได้ว่าเฮ้ยลูกพี่ลุยเว้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ ก่อนที่จะ ที่ผมจะไปดำเนินการเนี่ย
ครับ
ผมได้ศึกษาการจัดการกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยโดยศึกษาจากคำสั่ง วิธีการปฏิบัติเนี่ยมาหลายๆรัฐบาล
อ่า
ตั้งแต่การปราบปรามเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรต่างๆเนี่ยมาจนเป็นการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ที่มามีทุกยุค
มีมาทุกยุคมีมาคือผมเนี่ยไปเอาคำสั่งพวกนี้มาศึกษาแล้วก็ดู
มีคำสั่งให้จัดการเพื่อในทุกยุค อ๋อ
สุดท้ายเลยเราจะเห็นว่ายุทธศาสตร์ที่ใช้ ได้ดีที่สุดและได้ผลที่สุดคือยุทธศาสตร์สมัยที่ท่านพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ออกยุทธศาสตร์การปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ทำไงอะตอนนั้น
ก็คือ มี5ยุทธศาสตร์คือ1เขาเรียกอะไรรวมพลังแผ่นดินนะ
ครับ
พยายามชี้แจงให้พี่น้องเข้าใจถึงพิษภัยของความนี้แล้วก็ขอความร่วมมือ
อ่า
2คือ ล้มไม้ค้ำจัดการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไปคอยเสริมคอยทำให้ผู้มีอิทธิพลเนี่ยมีเขาเรียกดูมีบารมี
มีเขี้ยวเล็บขึ้นมา
ครับ3คือจัดการกับแขนขาทุกฐานความผิด หมายว่าพวกลูกน้องหน้า5หลัง10เนี่ยหรือพวกมือปืนรับจ้างที่อยู่
หลายรอบตัว
รายรอบตัวผู้มีอิทธิพลกับ4ดำเนินการทุกฐานความผิดกับผู้มีอิทธิพล
อ๋อ
นะครับคนที่จะเป็นผู้มีอิทธิพลได้เนี่ยเขาจะต้องมีรายได้ที่มาจากการกระทำผิดกฎหมาย
อ่า ครับ
และมาตรการสุดท้ายคือยึดทรัพย์ ของผู้มีอิทธิพลไม่ให้นำความร่ำรวยนั้นนะมาในการที่ก็จ้างคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือที่เราพูดกันง่ายๆคือล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้านจัดการตัวการทุกฐานความผิดกับยึดตัดท่อน้ำเลี้ยง
แต่ไอ้พวกนี้ในหน้างานมันก็สร้างบุญคุณให้กับเด็กๆตำรวจตัวน้อยๆจ่ายเงินเดือนจ่ายส่วยให้
ใช่
ผูกพันกันไปอย่างนี้
ผมยกตัวอย่าง กำนันทางภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
ลูกน้อง ชั้นประทวน จะไปคลอดเนี่ย ให้เงินเลยเอาไป 20,000 เลย
อ่า
ถามว่า อย่างเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนกับไอ้คนได้รับก็จะต้องตอบแทนบุญคุณนะแต่คราวนี้ประเด็นคือหน้าที่กับการตอบแทนบุญคุณเนี่ยมันคนละเรื่อง
อืม
การที่เราเอาหน้าที่เราเนี่ยเข้าไปเสริมโง่ให้เขาเนี่ยมันเป็นการสร้างบารมีให้เขาทำตัวเหมือนกับผู้มีเขาเรียกอะไรเหนือมนุษย์น่ะคือเขาเนี่ยเหนือมนุษย์ต้องอยู่ ว่าคนรังแกคนที่ไม่สู้ไม่ได้อะไรพวกนี้
แต่ตำรวจผู้น้อยก็บอกผม เงินเดือนผมน้อยปืนผมต้องซื้อเองเลยชีวิตผมยังไม่เอาตัวไม่รอดเลย พวกนี้เขาดูแลผม
คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณและก็จริยธรรมมาตรฐานต่างๆ ของความเป็นข้าราชการ ถ้าอย่างนั้นนะคุณก็ลาออกไปเลยคุณออกไปอยู่เขาเลย
พอรู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนไม่ได้เยอะตำรวจใช่ไหม
นะ ไม่เยอะก็ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าคุณยังรับราชการและกินเงินเดือนที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยคุณก็ต้องมีจิตสำนึกของความเป็นข้าราชการ
มันมีเคสที่ถึงขั้นสูญเสียชีวิตที่คุณวินัยรู้สึกสะเทือนใจมากๆแม้ในชีวิตการทำงานที่เกิดจากพวกมาเฟียท้องถิ่น
ผมไปทำงานที่ปราจีนเนี่ยนะครับผมไปไล่คดีย้อนหลังเนี่ยที่ฆ่ากันตายเนี่ยเป็นสิบสิบคดี มีอยู่คดีหนึ่งคือพยานกกตเนี่ย เป็นพยาน ให้กับกกต.จนกกต.เนี่ยให้ใบแดงผู้สมัครสสและยุบพรรคการเมือง
ครับ
เขาหนีไป6 เดือนกลับมา7 วันถูกยิงตายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ไม่
มันก็
บังเอิญแน่ๆ
คือ ไม่ต้องบอกเลยว่าใครเป็นคนสั่งอ่ะ คือก็รู้อยู่แล้ว ไอ้คนที่ได้ใบแดงอ่ะก็ต้องเป็นคนสั่งเพราะฉะนั้นถามว่า
อ่า
ประเด็นคือเมื่อยิงกันตายแล้วเนี่ยเจ้าที่รัฐไม่สามารถไปตามจับตัวได้ไอ้พวกนี้ก็เหิมเกริมใหญ่เข้าไปโฆษณาว่าเฮ้ยมาอยู่กับเขาเนี่ยฆ่าคนก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพอผู้มีอิทธิพลมันกลายเป็นผู้มีบารมีผู้มากบารมีเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรมาเนี่ยคนก็ต้อง
อ๋อ
เข้าไปสู่
จากเหตุเนี่ยจากเหตุที่คนตายแล้วจับคนไม่ได้เนี่ย
แต่ถามว่าเอ้ย ไปดูย้อนหลังนะไอ้พวกนี้มาจากกะเลวกะล่าทั้งนั้นเลย
แต่พอตำรวจไปจับคนร้ายไม่ได้มันเลยกลายเป็นเขาก็ยิ่งติดปีกเลยตอนนี้
ก็นี่ไงก็กลายเป็นนี่ไงเขาก็เป็นผู้เหนือกฎหมายอ่ะอย่าง กำนันนกเนี่ยผมถามว่าเฮ้ยคุณใช้อะไรคิดอ่ะ ยิงตำรวจในบ้านพักแล้วมันไม่มีเรื่องอ่ะ
คิดว่าจะรอดเหรอ
ก็นี่ไงก็ถามว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ไงด้วยความเหิมเกริมด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการกันมา
แต่เราคิดว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายมาตลอดนี่ตำรวจอยู่ในบ้านเป็นฝูงเลย
ก็นี่ไงเห็นไหมก็เพราะอย่างนี้แหละที่ผมถึงไม่อยากจะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าที่ของรัฐเนี่ยเราปล่อยปละละเลย
ขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลท่านวินัยคิดว่ามันจะเดินหน้าได้แค่ไหนยังไงต้องทำยังไง
อย่างเงี้ย คือการขึ้นบัญชีเนี่ยมันขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย
หรือขึ้นบัญชีอยู่แล้วทุกยุคอยู่แล้ว มีอยู่แล้วแหละจริงๆอ่ะ
คือถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคือก็ขึ้นบัญชีไปก็ทุกคนก็รู้อ่ะบางคนก็ตอนหลังมาเอ้ยดีเว้ยหาเฮ้ยกูอยู่ในบัญชีนะกลับเข้าไปคุย
อ่า อ้าว เป็นเครดิตเอง
เพราะนั้นตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่การขึ้นบัญชีหรืออะไรคือการจัดการพวกนี้คือต้องทำให้เขาเนี่ยไม่ไปปฏิบัติการที่ผิดกฎหมาย
เออเออ
คือถ้าเราต้องคุมให้อย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าหัวประมูลคุณก็หัวไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
บ่อนการพนันคุณก็เปิดไม่ได้
บล็อก
หนีภาษีคุณก็ทำไม่ได้เพราะนั้นอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ทั้งนั้น
หรือเวลาเข้าไปในพื้นที่ตำรวจมีบัญชีอยู่แล้วไหมฮะ ไม่แทบไม่ต้องขึ้นใหม่
ไม่ต้องขึ้นเลยคือถ้าคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้าไปเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครเนี่ย
รู้อยู่แล้ว
คือข้อมูลท้องถิ่นเพียงแต่ว่า
เพียงแต่จะทำอะไร มีอยู่แล้ว
ข้าราชการเนี่ยต้องมีจิตสำนึกในการที่เข้าไปในการควบคุมดูแล
อ่า ครับจากเหตุการณ์กำนันนกสุดท้ายจริงๆครับว่ามันคงจะสร้างการเปลี่ยนแปลง
ครับ ใช่ครับใช่
ในความตำรวจได้
ก็คือเขาเรียกเป็น case study ได้เลยว่าเฮ้ย
อ่า
คุณต้องพึงระมัดระวังนะการเข้าไปคบหาสมาคมการวางตัวการเข้าไปเนี่ยเมื่อเกิดเหตุแล้ว
อืม
จิตวิญญาณของการปฏิบัติหน้าที่คุณไม่มีอะไรเงี้ยเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะต้องเอาไปสอนไปอะไรกันเนี่ยครับ
อืม ได้ครับไว้เราติดตามวงการตำรวจก็หวังว่าจะฟื้นฟูความศรัทธา
ครับ ก็ผมเชื่อว่าทั้ง ความมุ่งมั่นของรัฐบาลใหม่หรือ คณะ กรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยที่ก็พยายามหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็เข้าใจ
ครับ อืม
และตอนนี้คือการซื้อขายตำแหน่งก็ไม่มีละเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นครับ
อืม ครับ ครับได้ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเสถียรแล้วก็ท่านวินัยทองสองนะคะก็ไม่รู้ว่ากรณีของสารวัตรสิวหรือว่ากรณีของกำนันนกนั้น จะทำให้ปฏิรูปวงการตำรวจได้ไหมแต่ที่แน่ๆขยะที่มันถูกซุกอยู่ใต้พรมมันถูกตีแผ่ออกมาแล้วก็ที่เหลือก็คงจะเป็นว่าที่ของผบ.ตร.คนใหม่นะจะสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ไหมวันนี้หมดเวลาของเข้มข่าวใหญ่แล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ